วัชพืชออกจากสวนค่ะ วัชพืชตัวร้ายที่อินเดียนาคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ร้ายมาก เพราะมันกระจายทุกปี แล้วมันจะเต็มไปหมด มันจะเต็มสวนไปหมดค่ะ เราต้องมาถอนออกให้หมด ถ้ามันนั้นมันจะคุมไปทั้งหมดในสวนนี้
ฝรั่งเรียก ทิสวีท เป็นวัชพืชที่ชอบอากาศที่นี่มาก ขึ้นมาทุกๆปีค่ะ มีหนามเล็กๆเต็มทั้งต้น ยากในการถอนมากค่ะ ถ้าปล่อยให้เขาขึ้นต้นอาจจะสูงท่วมหัวแล้วก็มีดอกด้วยค่ะ จะใช้ชาโวขุดค่ะ แล้วก็จะดึงต้นออกมาลองดูสิ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
รากมันยาวมากเลย รากยาว โอ้ ไหนรากยาวจริงๆ
ไม่มีความรู้ค่ะว่าที่บ้านเราน่ะมีไหมหญ้าประเภทนี้
Yep. All the garden getting cleaner now. Pull the weed out. Look better. Yeah. Much better now. No weed now. See that? All the weed right here.
ถอนได้เยอะเลยค่ะ
ใหญ่โตมโหฬารเลย ต้องเอาออกให้หมด ยังมีอีกชนิดหนึ่งเฮีย ดูใบสิเนี่ยดูใบสิ นี่ก็เป็นวีด กินไม่ได้วะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาออกนะเหมือนเป็นดอกไม้แต่เป็นหญ้าค่ะ เต็มไปหมดเนี่ยเดี๋ยวจะเอาออกให้หมด เอาออกให้หมดนะโอ้ยอ่ะ ต้องขุด อันนี้ต้องขุด
Bitter Dog อ่านยาวๆใบก็ยาวมากด้วยค่ะ This tisweed I will let it dry and burn it. ปล่อยให้แห้งแล้วก็จะเผาค่ะ
เลย แล้วเราก็จะมาเผากำจัดไป ช่วงนี้เป็นตอนเย็นค่ะทำสวนเสร็จแล้วขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง ลองชมสวนดอกไม้ อากาศที่อินเดียนานี่จะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นนะคะ เพราะอากาศบางที วันนี้อากาศดี พรุ่งนี้อาจจะร้อนมาก หรืออาจจะหนาว บางทีหิมะอาจจะตกเลย คืออากาศปรวนแปรมากที่อินเดียนานี้เป็นอากาศวันนี้อากาศดีมากๆ perfect weather เย็นสบายทั้งวันมีแดดออกมาแต่ไม่ร้อน มีลมเอื่อยๆ สวยงาม เป็นช่วงที่ดอกไม้กำลังชอบ ดอกไม้พวกนี้ชอบอากาศประเภทนี้มากเห็นไหมก็จะดู happy มากเลย เนี่ย ถ้าอากาศร้อนเขาจะบานออกมาเต็มเดี๋ยวนี้หุบแล้วสวยมากค่ะ เป็นอากาศที่ perfect มากสำหรับดอกไม้พวกนี้เขาชอบอากาศประเภทประมาณนี้ เนี่ยสวยจริงๆต้นวิสทีเรียก็กำลังออกดอกสวยงามมาก แต่ไม่กล้าที่จะจับแล้วเพราะทำวิดีโอเกี่ยวกับวิสทีเรียไปแล้วว่าเป็นดอกไม้ที่อันตรายมากเลย เราไม่รู้สมัยก่อน ไม่กล้าจับแล้วค่ะ